แม่มาอียอยู่น้ำลูกสามคนลูกก็มีแต่ลูกชายเบิ่บ่มีมีอีแต่ผู้ชายเลยพู้ลูกเราเอาเมียแล้วเอาไปชูเขาเราอย่างช่องเดียวนี่ะช่องคนแต่บ้านนี้แหละช่องคนน้ำประทานในเมียน้าเราอ่ะนั่นแล้วเอาอันใครเอาเจ้าคนบมาชูได้เอาอมาชูกับเมื่อเราบ่ยเนี้ยแล้วแปาสิบเอาลูกเด้ เอาลูกเขาก็อยู่ได้เขาได้หราเขาก็เหตุกินชงคนเขาหน้าพ่อเขาเราอ่ะคอยกับไปหาหน้าเราสินะทุนนี้คือพอพังอยู่ครับแต่ว่าบม่ท่านไปหาเราดอกเราว่าคอยวางวางเรียกก้อนรอคอยสิลงไปเชโนูเลฮะเจ้ามาลมกันอยู่หันเราอ่ะมาเบิ่งอยู่ที่เชโนเนาะไกลเนาะพัวไงที่หน้าละตะ่กี้เราว่าพุ่นได้คอยจังสิลงไปเชโนูเจ้าอยากลงไปหลัดก็ดี วันที่อันชิบหาเดินเราอ่ะขจะไปชงงวนรถลูกคอยเราออวัมันรถมันวันที่ชิหามันยังคืงไหนอวะนี่ก็ทีเท่าไหร่มาเนยัสิบเป้ลาเนทีสามสบน่ยมันยัทีสามิังิมอแล้วนะเือแลพี่เลยกะช่งนี้เลยน้ำน้ำมันยังดอก คมเนาะือันคือมือนันเช้าวันโทรมาเนี่ยมือนันนันพระอันนันขูดบัตรให้ค่อยแน่วันวันจันมื้อนี้เลยวันจันทร์เนาะวันจันที่ไปเออคนที่ไปให้จับบาบเือให้ค่อยบาบคอยยังก็ได้ปทดวันจันทร์ให้ขูดให้อีกแล้วบัดนี้มันจันหน้าหมดแล้วจักที่วันจันทร์ใด้แล้วอันค่อยยังบนอันได้เงินอันบนค่อยเหตุงานอันหัวลานอันยังบม่ได้ให้ก่อยเราโทรแล้วมันลูกคนไห้เงินเพลแล้ววันจันทร์เพิ่นช็อตมาช่องเธอเลย เออนี่ยนี่บงเยอชีวนทีมาตัวเางินอตเนาะเป็นแด่คนเานึ่งบวฮะห้ก็เชี่วว่าันขอพระ่านไปน่งายเลยนี่ขอเชิวว่าพ่นจุกมันบนั่นเนาะไม่ติดแล้วนีนี่พืแม่ห้างลูกนึ่งอันนี้นะผัวตีนส่นกะตายผัวกินยาหมาอยู่วันนั้นอยู่บ้านสยามจัาลวันี่ มันกะโมโนยได้ทูไปกันแต่มันได้บัตรนี่แล้วเจ้าชิดนางโทูบนมือก็ทูโล่มันบวบอีนี่ได้เดาไม่ได้ท่ามันมีแนวมาจากได้เอาบุท่านลูกมันโทูมาโลดคือมันนี่ตั้งแต่เด็กๆคนเออใช่ไมมันนี่มีแนวอย่างไรมันัเอ้าวคอยยังงายงัวฝนตกไปบ่ได้จักหน่อย พ้นเช้าก่อนทีจะไปพ้นเอื้อนก่อนเด้ออืมเจ้าอยู่ใช้ด้ดวยแนะ่นอนเจ้าอยู่ในใช้ด้ดวยแน่นอนเหรฮะอยู่เทียงยอ๋อเจ้าเห็นยังอยู่ในห่นนันเจ้าดำหน้าบ่ จะวิวียกยังไงอ่นเมือ่อใดเจ้าได้เงินเจ้าจสิชิมาหาคอยนั่นอ,อ้าวทีมอมมอดปอบเริ่มถามนะนัาโหรนะ<ห><ห>าศานตร์ที่โวไปคุณเรามีคำตอบด้วอมาถามคนค้าบวมีนวตอบทางวางยะลอกตูก่อนเนะาะแต่บัตรเดียวนะข้าเราได้บัตรนี้เนาะสิมังเงินแบนี้นะ เดี๋ยวกันได้บ้านเลยกัดนางแก้วสีเมืองเขาทักมาบอไอพัตุู้สาวบอเขาทักมาบอนั่นาเอากับคุยว่าวกี่นี่แล้วอันแม่ใหม่อันเด๋งามอ่ะพัตุจักแล้วเขาดันได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะเอาพี้นุ่งชดสีแดงกี่นี่มีแต่มันอันนั้นมาฮะเห็นนุ่งชดสีแดงกี่นี่ แม่อันนี้นัน่นน,น,น,นั่นนั่นนั่นน,น,น,นี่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 ไลน์เราไปเห็นเนาะว่าแชทกันบ่นันเขาโทรมานี่จะไม่ได้รับมันโทรงอมไม่ได้รับเนี่ยมันโทรมาเช้านี้เนี่ยบังที่โทรกลับมันดังดำนาบ่เร็วนะอีนัยน์มันกลับจากไมตที่านเนี่ยอยู่บ้านเด้อบ่รออึเครานไม่น้าอยู่นี่ในบ้านอันนี้บ้าน พนมพรเนี่ยก็ไปทางบ,บันเดอรแล้วไงแต่ว่าค่อยก็ไปเรื่อยอันทางเลขสิ่มันพนมพรมันอยู่วงมันมีหลายบ้านนี้ทาง,ทางสิวงใดมั้เจ้าบ้านนั้นเมื่อไรเราก็ไปอยู่เรามีเคยเห็นนะมีแป๊กนะบ,บ,บนปนมพรเห็นแต่บ้านเดอร์บันตุ่มบ้านน,นั้นแเลยไปอยู่มันว่าจุดชุ่มใกล้จุดชุ่มนุพรทางเลขสิบก็มันจะอยวงไง มันว่าวคอยคอยในนี้นะด้วมันว่านี่เอาเชียงขึ้นก็ได้ประตูเนาเอาเชียงขึ้นเอาเชียงขึ้นก็ได้บ่เอาเอาเอาขึ้นให้ไหนเอาเค็ดตรงนู้นดูอันเอ็ดเชียงมันขึ้นคอยเราบนอยัางนี้เชียงมันว่าวเนี่ยเรื่องคนเลื่องเลยาคนไหนพระตูที่ประตูตะวันเจ้าพังกินี่นะมีแม่คนมีแม่บ่แม่แม่ มันยิงหูแสบนะบบนี้นะอันนี้แล้วว่มันดังแน่บ้คอยบอกมันเด้อเ็ดังันดังเอ้าดังๆแนคอยว่าคอยบ่ยิงนี้นคอยว่ามันจะว่าดังๆเจาโอ้ยแฮ้ยคุ้งแล้วสุดละเป็นเำลาบ้ากกี้ว่าจะออกไปตลอดไปชื่อปลาเน้นมาต้มกินมันได้ไปบ้เชื่อว่า ยาบัว้าก็ยาคนจะชื้อของกินเขาไปให้นเนาะพ่อจะง่วงแบบนี้เนาะพ่อตู่พ่อตู่ก็ถ่ายอยู่เนาะเออนั่นนิดหน่อยพ่ได้กินข้าเขาเศ้าเพราะทันได้กินนาะพ่อตู่เอขอข้าวเช้าหมดแล้วอือชิเป็นง่วเลยนี่กัเน,นาะพ่อตู่เพิ่งมาทีจักินมาอย่างไรบ่กกินนินึ่งยุดยันบกูเนาะอู้หูเซติเนาะพ่อตู่ยันเพิ่นสิมาแต่ก็เาเพิ่นมาจังม่วงจ้ะพ่อตู่ ช่วงบ่ายว่นดูทถียงวายช่องมุ้งน้ำเถือกเลดีนังเถือกกระมุ้งนู้นวนี่มอนั่นมันมันชิบ้านจะถาูทำดงบอกมันแล้วเนาะประตูหากินเข่าอยู่บอกมันในชื่อปิ้งไก่มาให้กินเด้อเออเออได้ปิ้งไก่เซโนบอกมาแล้วยังท้อมันทากินนั่นเข่าน้ำมัน บุท่านได้กินข้าวเช่าช่มนี้นี่นะผมยังกินวัดโบุท่านได้กินข้าวเช่าช่ำนี้นี่นะถ้ากินนั่นปิ้งไก่น้ำนะจะเคลียร์ได้แล้วบูไดมาอยืนอยู่นี่แล้วเฮ้ยจะมาจะมานีอย่างแล้วมันเลยออสยเ้น่อยยเออเนี้ไปตอนนีนะ เอาชุมชนกแล้วอยู่ในนี่มาไม่ได้บอกนะยังไปซื้อเียไกไปากบอแล้วเอาแต่บับรเติมเงินนี่แล้วมาให้ดีผมไ่ได้บอกว่าปเชักว่าชุพชิมาัย็นก่กัเย็นแล้วบอกบอเย็นกันใได้ของหมู่ผู้ชื่อมาพอทันมาหอดาแม่แลคดอผมาได้อันคืนอันแนวอื่นเนี่ยใครละว่าผักมาก่อน อ๋อแน่นอนเหรออย่าลืมเด้อจเจนะือดอคนนี่แล้วหักคนนี่แล้วเพคุนว่าทักมีเพิ่นดิเลือกอคุณนี่แล้ว<อ>นี่นะ้าเพิ่นเพิ่นนันเขียนมาเ<อ>บาเจือดเพิ่นว่าเ<อ>พิ่นมากาก,นากาานันนี่นจังในชายเกาะพุชาวนเพิ่นนั่น Ờ hả? Ừm. Quen? Quen bà tuệ cái hiện rồi hả bà đi, hiện lấy buổi sáng vẫn vẫn vào mặt vẫn mặc vẫn đi mặc luôn đấy nó no. ừ. wang... ka... no. an bao an phép Nói nà cả thô chai cả bố hấp bảo chắc cái miếng cơm đâm chắc là, an nỉ nè an buổi sáng an phân chung mai bưng nước coi chi, bưng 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 อันอันอันันผู้เช้าก็อยู่ในนี่แหละเห็นโยชื่อกินผู้เช้านะก็ดีมีหูเพิ่นเราประตูชุ่งเขามาให้ข่อยนี่เดี๋ยวนี้ใช่ประตูบิ่งในหูเพิ่นเนาะเอาประตูหับประตูนี่เราว่าเจ้าหับเป็นบ่านเราอะชื่อนั่นคือว่านางแก้วหรือนางอย่างอย่างหันประตูหับประตูแล้วชุ่งให้มาเราหับเอาเด้อเราใช้ผู้เช้าคือมางามเถิดประตูผู้เช้ารักเช้าเลยนี่นั่นเออชองคนอันนั้น แน่เนเบื่ลแหละผู้นั้นแหละอยากมาหาข่อยนั่นจกได้นี่ข่อยเลยนั่นแหละคุยากคุยกับข่อยเลยชิมาฉันนะหลักชา้าคนข่อย<ด>จังว่ากันว่าว่าทอ้ช่วยเจ้านั่นอยู่ใช้ก็ตามขาชินเปลืองนั่นว่าโอ้ข่ <ừ. S 2> อยในไปบ่มีเงินแล้วมาเอาข่อยในก็อย,อยังขึ้นไปเอาไรไม่ย่างมาตัวเนาะเงินไ่เยอะได้บ่แม่มาชิญาตินบอกข่อยอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ข่อยข่อยบ่มีเงินไปหาเจ้าข่อยไปข่อยจะเอาเจ้าอาาจรย์ โทรมาโลดเขาจะเกิดเปาเนี่เออก่อนแต่รันตากก็มาแท้นะเออมาแล้วคือค่อยว่าวาดนี่แหละว่าวเชียนอันลงชิปอันทุเรียอันนั้นของเบาแหล่ถ้าพรายยังได้ละมาโลดอืมเออคันนี้ว่าแต่แต่งกับธรรมดาฮีดบ้านของเมืองคัือว่ามาแล้วว่ารุ่นเหลือกกระเดี้ยกระดอยละค่อยว่าวอบแบบนี้นะค่อยว่าชื่อได้คืนว่าผู้ได้แล้นั่นค่อยมว่าไปบด ให้นาตาก่าเอาง้อคอยไปเข่าค่อยมาเมือสองเมืออย่างมากนะเมือไอแข้งไอ้ติมาอยากมาเอาเงื่อนเคลื่อนที่ว่าไปชุ่มชุ่มที่เมื่อแล้วน้ำเฮ้อบอยมาชับมันจะเสียเข่าเอาเมื่อใหร่ไก่กินดีกว่าอันให้คนชุ่มจำนวนนั่นน่ะอย่าลืมละเมอเนาะมามาหลอกมาหลอกคือกันกับอันอันนี้มันมุดจักรทอดได้หลอดอันได้ยอันมึงเอาบางกี้นี่นะให้ทังแม่ให้ทังเมียให้ทังลูก ชิ ica, ้นเชื่อพ่อแพทย์เอากุยกันแม่นหัดผู้เดียวนะไปบุได้อนจจะเขาเอาเมืองน่ะหัดปงดูได้บ่ได้เลยเนาะเห็นอะไรในเด็กโฟรไฟเฟินได้บ่เออได้แล้วก็โทุบปงดูโยทุบเชลุเพิ่นไม่ได้เพิ่นไม่ได้ทักมาเฮานี่คนหาซื้อเนาะหาคนหาซื้อนี่ทักไปเป็นเพื่อนเลยเด็กรวมครอนเพื่อนเลยได้บางงานมันเป็นเวรใช้หูมาด้วยค่ะได้เลยมีอันเดียวนะ มีลายอยู่มาทางนี้กับมีมาทำรูปนั่นอย่างโบถั่วบอนเองห่วยอันนี้บมันมาสบายอันตัวนี้ก็ว่าเขาอึบเลยยูเคยมันมีทางในตัวทางไปได้สบายอยู่ไปทางตัวไหนใหญ่น่ะบ่ม๊อบสบายไม่เละตัวนั้นน่ะเขาอึบแล้วคงคุณบุตรบ้านบุตรบ้านเที่ยวบบเป็นเที่ยวคือในนาของนี้คนอยู่อึบๆเนาะธรรมดามันกระชือไปเปิ๊บบูดเที่ยวขนาดได้เพอใหญ่อึบก็พออึบขนาดเขาขนาดก็อึบบ่ ในขนาเขาแหละนั่นนะมันเปเนาะในกุ้งนีอยู่นาดไหนเมเขาปั้นขาแนั่นลยนั่นแหละอืบนะนั่นกอืบมาแล้วกัย่นี่ก็อืบนี่เทียวไมโเทียวเลยแตยนั่นแหละกระยาดอืบกัม่นไปด้วนั่นแหละเทียงตัวอันดูอันข้มงมนาตรงนันดยังไยังไงเบิ่งหูไปาวาวนไดจบนอนนี่นั่นเสียเคียวนี่แค่เขาเขาโอ้คือจะว่เขาก็ จะเขาช่างหมดเรืองเขาแล้วเขาเอางัวในตลารางไปขากินนี่กายไปชื่นอะไรเงูเจ้านี่บลแล็ตงูเขาเลยงูคนเป็นชื่นฉังงานทิาทอกครอบบรรทุกบ้านเมืองเลยครับจักไผและขาบ่จักเนาะหลักไปขากินอยู่หันแม่นแลงประดูเยครอบบัดนี่แหละมันบ่รทุกบ้านถือเมืองเนาะตัวนั่นกัทางเที่ยวจำนี้ก็ยังไปอึไปเที่ยวอืมมันจะเที่ยวเที่ยวกว่าเฮ้ยใครเขาลงโคกเขาโค้งามเออ คนเฮานี then, ่สิปัวแปลงอีกครับแงเข้าไปนัลูกหลานบุญเนาะโตเจ้าเสมอไม่ค่อยได้ดีเลยงานีได้บุญนพุ่นมาพี่ก็มีแต่คนแพงแล้วนเอาแล้วเว้าอเฮ็ดเพื่อมื้อหน้าไดเฮ็ดบ่เฮ็ดอันนี้ไดนี่ีนะแ่นะดหยังกเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งอันนั้นแหเห็นว่าคนเฮาเนาะเฮ็ดสั่งสั่งเฮ็ดให้แพงก็แพงเนาะตเอาแล้วมื้อนี้ ผู้ตู่เมียเก่าไปโทรมาหาบอพผู้ตู่เมี่ยเก่าผู้ตู่ภูทิมาเป็นได้บ่ได้เมื่อนี้ช่องจะช่องมื่อเลยเด้อไม่เห็นถูกบ่ในเรอววันจะเป็นเวทยู่สวรรค์สิอืมโอ้ยความว่าวอยู่ใช้กระไปได้มันหักไปมันบ่ไป่น่ะไปเพียงไปในคงแมวไปชื่อแป้งหนูก็กินก็ยังบ่มีจ้างรถมาฉวัตรนี่เอามาลำไผ่เป็นคิโลโล่รถน้ชฉันั่นนั่นคนประยานลื่นดอก พราะคนเมื่อคนก็ยังบรรดาญาลื่นอันนี้แต่ละคนนั่นเช่าโลดเนาะขอตู่เหมือเฮือนอีไดกับพ่อชำนั่นเอาโลดแหละเอามามีความชุกชำได้ฉันนอนบรรลุฤติเนาะลูกมาปรับใครแต่ตู้เอามาอย่างกินงับงับงับกินแล้วมานอนอยู่ชำได้ฉันความมันสนุกชุกขะเนาะพ่อตู่ยังหลักเมืองเนาะฮะเหลืกันเนาะแล้วแบบนั้นเนาะนี่ยังหลักเมื่ออยู่มักมักสนุกสบายบอก นั่นละลายคุยอันละลายคุ้นว่าวันว่าไข่นั้นนั่นเอาเอาดีดน้อยเอาน้อยนั่นหนูเช่าไปชามชิบจะได้ลูกชอบเนาะเพราะไงพยายามชิมหได้อีกเอาอนุแปดชิปพุ่นบอกเอามาหนึ่งแปดชิปเอามาพีายามอนุแปดชิปไม่แอนาเพุ่นเห็นบ่มมอนั่นอันมอนอึ่งมาขายอันเขากินในนี่เนาะเคยก็นั่งอยู่หานแล้วนะเอาไปยังเมีย่ะพูดนะเอา ก็เอามามีหนายนัยรายแนวได้เมียนี่เห็ดอยู่เห็ดกินง่ายงัวนง่ายไา่เบิ่งเจ็บเบิ่งไข่พญานโลคานี่หลายอย่างได้ลูกเมียนี่